สบายด
สีบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่
ีสบายดีค่ะ
พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้พบพ้อกันในยามเที่ยงเที่ยงเนาะมื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงนำกันก็พอดีว่ามีน้องสาวคนสวยเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะหลายๆคนก็คงสิรู้จักเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือน้องพรเริงร่าเนาะมื้อนี้เพิ่นได้มากินข้าวร่วมกับสาวบัวมาเยี่ยมมายามฮอดอ่าฟาร์มผักเนาะก็เลยมีโอกาสได้หาแนวมาสู่กันกินก็บ่มีแนวอื่นดอกพี่น้องแนวอยู่แนวกินเฮาก็สิเป็นอาหารแบบบ้านๆนั่นแหละ
ค่ะ
ส้มตำไก่ย่างพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีข้าวต้มขนมอ่าที่น้องพรเพิ่นซื้อมามาต้อนสาวบัวเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันเนาะยามเที่ยงๆแบบนี้พี่น้องมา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 กินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้
ค่ะ มาเลยค่ะ
ตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้อั่นเทิงไทยเทิงลาวใส่กันเลย
มีไก่ด้วยอ่ะ
ปิ้งไก่พี่น้อง ของกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องถนัดที่สุดเนาะมามากินข้าวนำกันพี่น้อง
ย่าง ส้มตำมาเลยค่ะ
แซ่บๆจวดๆ
ลงมือเลยนะคะ
ข้าวก็ติ๊บบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เราผัดพริก
นานที่มีเทื่อเด้พี่น้องเพื่อว่าสิมีโอกาสได้มา
ใช่ใช่
อั่นกินข้าวร่วมกันนี่บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเด้พี่น้องเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่เนาะ
ใช่ค่ะ กว่าจะได้มาวันนี้ก็ <laughs> ใช้เวลา
ใช้เวลา
พอสมควรอยู่
นัดกันหลายเทื่อเด้พี่น้องน้องพรเพิ่นนัดหลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็คือจั่งว่าหาลางเทื่อก็ อั่นลางเทื่อน้องพรเพิ่นว่างแต่ว่าสาวบัวบ่ว่างจั่งซี้นะน้องพรสิหยุดทุกวันอาทิตย์จั่งซี้นะแต่ว่าสาวบัวนี่คือ หาโอกาสหยุดยากเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือบางทีเวลามันว่างบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้พ้อกันเนาะพี่น้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่แน่ๆแซ่บมื้อนี้พี่น้อง
<laughs>
หลายๆคนก็สิสงสัยเนาะสาวบัวกับน้องพรเฮ็ดจั่งใดมารู้จักกัน รู้จักกันแต่โดนๆแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่สาวบัวหัดขึ้นไลฟ์ใหม่ๆเนาะได้รู้จักกับน้องพร
ใช่ค่ะ
ต่างคนก็ต่างเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะ แล้วก็มา ก็มาคุยกันมารู้จักกันเนาะแล้วก็สิมีเบอร์ ติดต่อกันเนาะก็เลยคุยกันนั่นนู่นนี่ปรึกษาหารือกัน ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันเนาะอันใดที่เราบ่รู้เราก็ปรึกษากันจั่งซี้นะหรือว่าข้อยก็บ่รู้เจ้าก็บ่รู้ก็ต้องหาคำตอบอีกทีหนึ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครั้งแรกพี่น้องที่ได้มาเจอกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สิเป็นแบบตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเขินๆเด้อพี่น้อง
ใช่ค่ะยังไม่คุ้น
<laughs>
<laughs> คุยแต่ทางโทรศัพท์ เจอหน้าก็
แต่ว่าคุยกันนี่คุยกันเกือบทุกมื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
คุยกันเกือบทุกมื้อมื้อหนึ่งสามสี่ชั่วโมงก็คุยกันเด้สองคนสาวบัวกับน้องพร
ใช่ <laughs>
<laughs> หาลางเทื่ออั่น
คุยกันเป็นตุเป็นตะ
ผู้อยู่ข้างๆจนว่าอั่นถามพู้นแหล้วว่าเป็นคือคุยกันได้คักแน่แท้ก็บ่รู้ว่าจั่งใดเนาะ คุยกันแล้วมันไปนำกันได้แหมพี่น้องมันเข้าคอกันเนาะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้สัพเพเหระคุยกันได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
ส่ำน้องผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
นับถือว่าส่ำน้องผู้หนึ่งแหละมีหยังก็ปรึกษากัน
ใช่ค่ะ ส่วน ส่วนใหญ่ก็หนูนั่นแหละปรึกษา <laughs>
<laughs> ซุคนสิปรึกษากัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นหนูหลัก ๆ <chuckles>
นี่แหละคนเราเนาะ อั่นเพื่อสิได้มาพ้อกันนี่บ่ได้แม่นเรื่องบังเอิญเดะพี่น้อง
ใช่ ๆ
มันต้องทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่พู้นแหละแต่ชาติปางใดพู้นแหละเนาะจั่งได้มี อ่ากุศลได้มาพบมาพ้อกันในชาตินี้แล้วก็ได้มาฮักมาแพงกัน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเนาะพี่น้องเนาะก็
ใช่ค่ะ
นี่แหละจากบ้านหลังนี้แหละบ้านอั่น YouTube นี่ล่ะเฮ็ดให้เราได้มา
ยูทูบเบอร์ <chuckles>
อืมได้มารู้จักกันได้มารู้จักคนมากหน้าหลายตา อยู่ไสก็ได้พ้อกันพี่น้องเนาะก็จั่งแม่นจั่งแม่นว่าอั่นเป็นยังบุญยังคุณอยู่เดะการเฮ็ด YouTube นี่ ถึงแม้นว่าเราสิบ่ทันได้ได้เงิน แต่ว่าเราก็ได้ เขาเอิ้นว่าหยังได้มิตรภาพเนาะได้มิตรภาพได้รู้จักหลายๆคนได้รู้จักหลายๆภาคส่วนได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราเราบ่เคยเรียนมาก่อนเราบ่เคยรู้มาก่อน การเป็นยูทูบเบอร์นี่พี่น้องบางคนเขาก็เจ้าสิว่าตลกหั้นแหละเนาะจักแม่นหยังกินข้าวก็เว้า
ใช่ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ถ่ายเฮ็ดหยังก็ถ่าย เอะอะเฮ็ดแต่คลิปบ่แม่นหยังดอกเฮ็ดเพื่อว่าได้เขาเอิ้นว่าหยังเฮ็ดให้เป็นอัลบัมไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็น อ่าเรื่องราวให้ลูกให้หลานเราเบิ่งเนาะเช่นลูกเช่นหลานพู้นแหละ
ใช่ ก็เป็น อ่า เป็นความชอบอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืม คนใจมักเดะจั่งสิเฮ็ดได้
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
บ่แม่นว่าอยู่บ่อยู่อั่นอยากมาเฮ็ดแล้วเฮ็ดมันไปบ่รอดเดะพี่น้องการที่เป็นยูทูบเบอร์นี่ใช้ความอดทนหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
กว่าสิผ่านมาได้นี่ก็ถามอั่นน้องพร <laughs> ขึ้นไลฟ์สดว่าซั้นพี่น้องเอ้ย
ใช่ค่ะ
หอบสาดแล่นว่าซั้นแต่ละมื้อห่าลางมื้อเกิบขาดฮอดสามคู่พี่น้อง
<laughs>
แล่นแท้แล่นว่ายังว่า
ใช่ ๆ
แต่ว่ามันก็เป็นความความสนุกสนานอีกแบบหนึ่งเนาะเราได้
ใช่ค่ะ
เราได้พบปะหมู่เพื่อน
ค่ะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกัน
ใช่
สาวบัวก็เว้าบ่เก่งเดะพี่น้อง เขาเจ้าพี่น้องสิว่าป๊าดขนาดเว้าบ่เก่งแล้วน้ำไหลไฟดับเขาเจ้า <laughs>
อะไรคะ
คลิปนี้เป็นคลิปแบบสบายๆพี่น้อง
ค่ะ
สบายๆสัพเพเหระคือเก่าเนาะ
แต่อากาศเย็นดีนะ เขาอยู่ดาดฟ้าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะร้อน แต่พอมาจริง ๆ แล้วไม่ร้อนนะคะทุกคน มาเยี่ยมยามเขาได้นะคะ <chuckles> มาเที่ยว
นี่แหละ หลายๆคนที่มาเพิ่นก็สิเว้าแบบคล้ายๆน้องพรเนาะ
ใช่ค่ะ
อากาศดีอยู่นี่พี่น้อง
เพราะเขาอยู่ดาดฟ้าแบบมันมีเอ่อ
อืมอยู่ดาดฟ้าแบบ
ถ่ายเทอะมันมีลม
มันโล่งเนาะ อากาศมันถ่ายเทมันมันโล่งมันหยัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งมีผักมีหยังให้เบิ่งหั้นนะพี่น้องมันก็เป็นอิหยังที่
ใช่ค่ะ
บางคนเห็นก็ตื่นเต้นเด้พี่น้อง เพราะว่าการที่สิมีสวนอยู่ดาดฟ้านี่พี่น้องบ่แม่นง่าย
ใช่ ใช้เวลา
แล้วก็บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆเนาะ
ใช่ใช่
ทำงานชั้นสูงพี่น้อง <laughs> รับรองบ่มีคำว่าตกต่ำพี่น้อง เป็นหยังว่าติ เพราะว่ามันสูงคันตกแล้วคือบ่ตกต่ำแน่นอน <laughs> คันตกแล้วคือตกสูงแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถนัดไผถนัดมันเนาะสาวบัวก็ถนัดงานแบบนี้พี่น้อง
ใช่
น้องพรเพิ่นก็ถนัดในรูปแบบของเพิ่นเนาะน้องพรเพิ่นก็สิทำงานบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานบ้าน
งาน
ทุกอย่างหั้นแหละพี่น้อง
<chuckles>
<laughs>
ทุกอย่างที่ทำได้
อืม ทุกอย่างที่ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละบ้านหลังที่น้องพรอยู่เนาะน้องพรก็รับผิดชอบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินน้องพรนี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเด้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวเก่งแล้วก็เป็นคนที่
<chuckles>
มีความสามารถอีกอีกด้านหนึ่งหั้นนะพี่น้องแบบเฮ็ดเฮ็ดเป็นหลายๆอย่างเนาะเห็นว่าโตน้อยๆจั่งซี้พี่น้องบ่ธรรมดาเดะ <laughs>
ใครว่างๆแวะมากินข้าวได้เด้อ <chuckles>
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำสาวบัวเนาะผู้ใดว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้พี่น้อง แวะมาเที่ยวมากินข้าวกินน้ำหรือว่ามาเดินชมสวนยามแลงๆอากาศอันเย็นๆเนาะแดดร่มลมตก
ค่ะ ใช่ใช่
อากาศดีพี่น้องแฮ่งช่วงยามแลงๆสี่โมงห้าโมงอากาศแฮ่งดีคักยามแลงนี่ว่าแม่นอยู่บ้านเราพู้นแหละ
ใช่
อากาศมันเย็น
แต่มันผิดตรงที่มันมีตึก <chuckles>
อืมคิดฮอดผู้ลางคนเด้พี่น้องเอ้ยอั่นโทรหาก็บ่รับสายแชตหาก็ฮอดแต่บ่ตอบ <laughs> เพิ่นรู้แล้วล่ะคันสาวบัวเว้าแบบนี้คิดฮอดผู้ลางคนอยู่เด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
พี่นายน้อย
พี่ไหนน้อยสวัสดีค่ะถ้าว่างก็แวะมาพูดคุยได้นะคะมาทานข้าวกับพี่บัวนะคะหนูวันนี้หนูก็มีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมยามพี่บัวค่ะก็มาทานข้าวกับพี่บัวนะคะค่ะ <chuckles>
บัดยามนั้นว่าแต่เราบ่เอิ้นบัดยามโทรหาฮอดแต่บ่รับสายอุ๊ยเนาะเบิ่งคลิปไปก็สิคันแข้วไปอื้ออื้ออยู่แหละเนาะ
เดี๋ยวเข้ามาข้างหลังค่ะ <laughs> พี่บัวเรียกมา <laughs> พี่บัวรีบ
มาจะเอข้างหลัง
<laughs> รีบหันเลย
หลายๆคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะอืมช่องสาวบัวมีผู้นั้นผู้นี้มาเยี่ยมมายามเพราะว่าสถานที่ของสาวบัวพี่น้องไผเห็นไผก็อยากมาเนาะ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนที่ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากมาเที่ยว จริงๆนะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวนั่นคือสถานที่หม้องนี้มันเป็นสถานที่ที่เปิดให้คนเขา ให้คนเขามา อ่า มาเดินชมเพราะว่ามันเป็นห้างข้างล่างนี่คือเป็นห้างห้างห้างสรรพสินค้าเนาะคือห้างเซ็นเตอร์วันพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
เสียดายเนาะงานงานวันที่อั่น สิบสองบ่ได้มาเนาะเอาเว้าแล้วก็สิเลยสิได้ สิได้อั่นประกาศเนาะหรือว่าประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเฮาสำหรับวันที่สิบสองเนาะสิบสองพฤศจิกายนนี้เนาะสิมีงาน เขาเอิ้นว่าเป็นงานรวมพลคนรักยูทูบเบอร์เนาะก็สิได้จัดงานเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะพี่น้องเนาะก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็รับประทานอาหารด้วยกันเนาะอันผู้ผู้ที่เพิ่นเป็นสปอนเซอร์เพิ่นบอกว่างานนี้ของกินเพียบว่าซั่นพี่น้องค่ะผู้ใด
ใช่ค่ะ
อ่าสนใจอยากมาร่วมงานก็มาพ้อกันอยู่หม้องนี้แหละพี่น้องดาดฟ้าห้างเซ็นเตอร์วันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะนี่ล่ะงานสิเริ่มตั้งแต่ อ่าสี่โมงแลงเป็นต้นไปจนฮอดสองทุ่มเนาะพี่น้องผู้ใดว่างสะดวกมาพ้อกันอยู่หม้องนี้ได้เนาะวันที่สิบสองนี่เนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญได้ค่ะ
เรียนเชิญเรียนเชิญเนาะเพราะว่าสาวบัวก็ได้ลงไปอยู่ดอกในชุมชนแต่ว่าบ่ทันได้แบบออกมาเว้าอย่างเป็นทางการเนาะกับมื้อนี้ก็ถือว่า ถือโอกาสนี้เชิญชวนเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็สิเป็นงานแบบ อ่า น้อยๆเนาะงานน้อยๆแต่ว่าอบอุ่นพี่น้องเพราะว่าก็สิมีแต่พี่น้องเฮายูทูบเบอร์นำกันนี่ล่ะมา
ใช่ใช่
อ่าร่วมทานอาหารนำกันแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็สิมีแบบเล็กๆน้อยๆหั่นล่ะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสะดวกก็เรียนเชิญได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ม่วนกุ๊บเลยล่ะคิดว่ามื้อนั้น ที่แน่ๆนั่นสิมียูทูบเบอร์ที่ที่ตกลงกันได้แล้วมีอยู่ประมาณสี่ช่อง
ไม่เพียง สี่ช่องโอ้
สี่ช่องที่ที่จั่งใดก็มาแน่นอน
ชัวร์
หนึ่งช่องสาวลาวบ่าวแถงสอง ช่องโน่นสังหลงกลุ่มบายนายน้อยสามช่องนายพลดูเลยสี่ บ่าวใบคืนถิ่นพี่น้องอันนี้คือมาแน่นอนพบกันแน่นอนแต่ว่าอ่าช่องอื่นนี่ยังบ่ทันได้การันตีเนาะว่า อ่าไผแน่สิมาเนาะเพราะว่าสาวบัวก็ยังบ่ทันได้แบบคุยกันตกแตกปานใดนะแต่ว่าฮู้คร่าวๆส่ำนี้เนาะถ้าผู้ใดอ่าว่างๆก็มาแจมนำกันพี่น้อง
ค่ะ
เอานี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปแบบอ่าบ้านๆเนาะมากินข้าวกินหยังร่วมกันกับน้องพรก็ถือว่าสาวบัวก็ดีใจเนาะดีใจที่อ่าน้องนุ่งเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะจังไดสาวบัวก็ต้องขอบคุณน้องพรหลายๆเนาะที่มาเยี่ยมมายามเนาะมาให้กำลังใจกันเนาะอ่าปรึกษาหารือกันจังไดก็นี่แหละพี่น้องสาวบัวก็ต้องฝากพี่ฝากน้องทุกๆคนเนาะเป็นกำลังใจให้อ่าทั้งสองช่องนำกันเนาะทั้งน้องพรเรื่องล่าแล้วก็สาวลาวบ่าวแทงเนาะจังไดก็อย่าลืม
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นกำลังแรงใจเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อให้สาวบัวกับน้องพรได้ไปต่อหรือว่าได้อยู่ในบ้านหลังนี้ไปนำกันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็
ค่ะ ค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอฝากไว้นำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
ค่ะ ขอ
ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
สบายด
สวัสดีค่ะ
ี
บ๊ายบาย